จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มากินบักส้มเด้อจ้า บักขามแม่จ้า บ่แล้วน้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้อง ไปต่อยแม่จ้า ไปต่อยเทิงน้ำลายแตกแม่จ้า อยากแฮง แม่บ้านไปต่อยบ่หันนี่จ้า นี่ล่ะจ้าได้ โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล บักขามแม่จ้า ต้วยแก้วปลาแดก มาเด้อจ้า มาเด้อ โอ้ย บ่เว้าหลายยายห่างพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายก็ไหลเพราะน้ำลาย เบิ่งแน่จ้า หน่วยบักขาม ซีมกันดอกก็แล้วก็ได้ แซ่บคักแซ่บแน่พ่อแม่พี่น้อง ส้มได้ใจอีหลี คือฝนสิตกล่ะค่ะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ครึ้มตั้งแต่มื้อเช้าแม่จัน ควายก็ป่องแลงป่องแลงอยู่พุ้นจ้า ในคอกพุ้น เพิ่งหอบเฟียงให้กินมื้อหั้นนี่จ้า <coughs> ป่องแลงป่องแลงอยู่หั่นล่ะ แม่กินบักขามขึ้นค่อยออกคอก แม่น้ำลายไหล เป็นไงจ้าพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่พากันม่วนบ่จ้า ทางไกลไทยกรุงเทพฯคือสิพากันกำลังเดินทางกลับทำงานต่อนะจ้าบัดนี้ พวกเฮาก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ เดินไกลเดินไกลก็ซ่างจ้า ขอให้ปลอดภัยตลอดรอดฝั่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย ขนาดครึ้มๆก็ยังอยากบักส้มอยู่จ้านี่ แน่ หน่วยกับหน่วยแต่แซ่บให้พวกนี้ คักๆ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บสมอยากอีหลีจ้านี่ เด็กน้อยทันเลิกโรงเรียนเด้อค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็ 3 โมงครึ่งจ้ะ 3 โมงแลง บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเด้อจ้า อากาศกำลังดีจ้า บ่หนาวคักแม่จ้า บ่ฮ้อนบ่หนาวคัก แต่ว่าแม่บ้านก็อาบน้ำไว้แล้วล่ะ ว่าหั่น <laughs> ย้านหนาวแม่จ้า อาบน้ำสระผมไว้ว่าหั่นนี่จ้า ค่ำมาก็หนาวเย็น <coughs> ปีใหม่แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ว่าแม่นเสียงเด็กน้อยเลิกโรงเรียน บ่แม่นตัน คืนฝนสิตกห้ำดอกบักม่วงพุ้นเนาะจ้า สิฟ้าคือเป็นสีหลายๆ ค่ำมา แต่มื้อเช้าก็หลาย แซ่บคักแซ่บแน่ สมอยาก ไปต่อยกันน้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้อง อื่นแล้วอื่นอีกอยู่ น้ำลายก็สิไหล ไปต่อยก็ได้ ตกห้ำดอกบักม่วงให้ในไข่เนาะ ห้ำอ้อยให้ในไข่เว้ย บุญหลายอยากออกแล้วบ่บุญหลาย เดี๋ยวยังออก เดี๋ยวยังออก กินเฟียงถ่าแม่ก่อน แม่กินมะขามแม่ค่ำเกิน กินไปกินมาก็ส้มแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งส้มทั้งแซ่บล่ะจ้ะนี่ หน่วยกันบ่เลยก็ได้ ก็ดีเซาบ่ได้ก็แซ่บคัก <coughs> แต่ว่ามื้อคืนเป็นสีอบอ้าวดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อคืนบ่หนาวปานใด <coughs> ถ้ามันบ่ลมก็บ่หนาวเด้เนาะจ้ะนี่ แซ่บ ข้าวคือ พอสิเซาคำใดก็แซ่บแซ่บจ้ะ วันนี้ก็สิได้เซาอีหลีดอกจ้าบัดนี้ กินคักกินแน่ ต้อยมาแต่ต้นสดๆเลยจ้ะ <coughs> อิ่มแล้วจ้า บัดนี้กินไปกินมาก็ได้ แข้วก็เข็ด พอแข้วสิอิ่มแล้ว คือเป็นสีส้มคักเนาะจ้าเนาะ บักส้มเนาะ กินทีแรกก็แซ่บแซ่บจ้า แต่น้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้อง เอาใส่ปากสิบ่ทัน บัดนี้แม่บ้านก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ บัดนี้ แม่บ้านก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เดินทางนะจ้า กลับกรุงเทพฯกรุงไทยจ้า ขี่รถระวังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ให้คุณพระ พระศรีรัตนตรัยนำคุ้มครองตลอดรอดฝั่งเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอ้ย สาธุ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่มาติดตามพวกเฮาจ้า ขอบคุณเอฟซีทุกๆท่านเด้อจ้า พวกเฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย